Hostile cluster mine detected.
อุ้ยไปยังวะกูชุบ
Kill confirmed. Located the rest of them.
ไว้
Good kill.
ไป
มันแมนบ่เอา เอ็ม สี่ Assault Rifle ทางฝั่งของ Call of Duty ModernWarfare ภาค สอง หลังได้รับการอัปเดตซีซั่น ห้า สอง คน หนึ่ง แม็กก็เพียงพอ ซึ่งก่อนหน้านี้ทำอะไรแทบไม่ได้เลย เรามาดูในส่วนของ loadout เน้นระยะความแม่นยำและการควบคุมเป็นหลัก เพราะฉะนั้นแล้วการหวังผลที่ดีที่สุดคือระยะกลางนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในโหมด Resurgence จะเป็นยังไง
ข้างใน
มาดู
ขวามือ
ไม่โดน
Hostile cluster mine detected.
อุ้ยไปยังวะกูชุบผมชุบอยู่
Attack map to hunt down the rest of them.
มันมามันมา มีมีตัวมีตัว
กำลังไปไปไปมันมีตัวมันมีตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมก่อนก่อนนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
Hostile Guardian has been deployed.
สุด
Friendly ammo box here. Cancel my last. Throwing flash grenade.
ยานมามานี่มาเนี่ยมันอยู่ชั้นสอง
Flash out.
ชั้นสาม
Kill confirmed. Located the rest of them.
ไว้
K I A.
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
Hostile counter U A V overhead.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามผมมาโอ้ซ้ายผมลงไปอีกชั้นละเฮ้ยอะไรวะ
You're losing ground. Move it.
ยู เอ วี เปิดแล้ว
เปิดเลย
Requesting recon flyover.
ก็นี่ไง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ขวายันในห้อง
Head to the safe zone. Good kill.
ไป
Marking the rest of that squad on your tac map.
เฮ้ยเพื่อน ทำอะไรอะ
Get hunting.
Gold star for effort.
เฝ้าเพื่อนมานี่เอง
นี่นะอุทยานข้างล่าง
All right, your squad's in the safe zone.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นตูดปะ
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
สแต็ก เอ๊ะมีมีตัวมองมีตัวมอง
ไปเอาเซลล์ก่อนปะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอานี่ก่อน
You got a loadout drop inbound.
เฮ้ย มีตัวมีตัวตามหลังลง
ฮะ ว่า คุณแทนอยู่ไหน
ในบ้านเหมือนเดิม
ไปไปมาอยู่ข้างใน ก่อน
Bounty contest. Got intel on a new target. Counting on you to take them out.
เดี๋ยวก่อนนะ
วน
Hostile airstrike near your location.
คุณแทนใจเย็นนะ พอไหม
ครับไปละ
เฮ้ยหลัง
ไปหนึ่ง หลังคาไม่มี
มันวิ่งมันวิ่ง นี่ไง
ไป
Got that sumbitch.
คุณแทนคุณแทนโดน
Never doubted you. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
มามามาลูกพี่ ไป
สลิงเฉยเมื่อกี้ กำลังเก็บกองเกาะเลย
เหลือกี่คน ไปเดียว
Only ten left. You're losing ground.
ตัวอยู่ข้างหน้า
Move it.
Moving. Cancel my last. Scrap car marked. Cancel my last.
ผมมีที่ร่อน
แทนมีมีเซลล์อยู่ใช่ไหม
มีครับ ก็มีเซลลไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว มีมีสองอันผมมีสองอัน
โอเคผมมีสองอันเหมือนกัน
All squad members are in the safe zone.
เหลือเหลือไม่กี่คนละ
เหลือสี่เหลือสามตี อยากซื้อของเล่นอ่ะ
ไปซื้อไป เงินเยอะอยู่สองหมื่นกว่า ซื้อ ยู เอ วี เอ๊ะ
ซื้อ ยู วี แล้วก็มอต้า
ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว ยู เอ วี หนึ่ง
เอาเปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่ะเงินเงินนะ
กัน
อ่ะผมทิ้งไว้ละ เจอแล้วมีเด็กอยู่สองตัวข้างหน้า จะจะดุยมันไหม
Windows closed. Back to standard procedure.
อันนี้ยังไม่เปิดยูใช่ไหมคุณแทน
เปิดแล้ว
เปิดอีกรอบนึงเออ
เปิดอีกก็ได้
มา ผมพาไปหลุยมัน
มีร่อนมีร่อน จะปาร่อนเลยไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอา
Fire sale active.
สองตัวหน้าก่อน
Buy station prices have been reduced.
ระวังนะลุงผมยังไม่ไกล
เออ
ไกลไกลไกล ยิงกันยิงกันได้ได้
Good kill.
ระวัง ระวังระวัง
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งออกไปด้านข้างทางโหลดทางโหลดมันวิ่งไปโหลด มันอยู่ข้างบนคุก
ใจเย็นนะคุณแทน
Resurgence is about to end. Make it count.
Armor plate here!
Copy that. Mortar strike inbound.
Enemy U A V down!
เจอล่างยัง
เล่นกัน
โอเค
You got gas moving in. No hit.
ยูยูเปิดเลย
เงินไม่พอเงินไม่พอ
เงิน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 
อ่า
ผมทิ้งให้แล้วเปิดเลย
Your squad made it to the safe zone.
เอ้ยมีตัวมีตัวมามีตัวมาลุง
เปิดเปิดยู
ไปแล้ว
ตรงไหน
มาเต็มเลย
Fire sale's over. Adjusting prices.
ฝั่งไหนวะ
บนคุกบนคุก
มันเหลือแค่หก
มีตัวนี่หนึ่งตัว
เฮ้ยเห็นแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมานี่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 ข้างหน้าข้างหน้า คุณแทน
ครับผม
เตรียม
ลุงอยู่ไหนเดี๋ยวโอเค นี่สมองลูกเดียวนะ
เออ มานี่
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่
That's a win.
เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Way to take what's yours.